โอ้โห รังไอตัวต่ออย่างใหญ่เลยหน่อไม้ก็อยู่ข้างล่างใครจะกล้าไปตัดน่ะ ดูซิตัวต่ออย่างใหญ่เลยดู ทำยังไงเนี่ย
ใส่หน่อไม้ด้วยหน่อไม้งามจริง
หน่อไม้ก็อยู่ข้างล่าง นี่ ไหนหน่อไม้
มีแต่เป็นชอบ
เนี่ยตัวต่อโอ้โห ตัวต่ออย่างใหญ่เลย เนี่ยแล้วหน่อไม้ก็หน่อ ขนาดใหญ่เลย ดูดิ ตัวต่อก็อย่างใหญ่ มาจับปลากัน มาสูบน้ำจับปลายานาไม่รู้เรื่องเลย มาสูบน้ำจับปลาเมื่อเช้าเนี้ย ไม่มีใครบอกยานาเลยสักคน ดู <laughs> ดูสิน่ะ <laughs> อุ้ยปลาอีหยังนี่ปลาช่อนบอก
ปลาดุกครับปลาดุก
ปลาดุกโอ้ยดู
ไอ้นา
ได้ปลาดุก นู่นปลา เขาเอาไปแล้ว อันนี้สวนยายนาดูดิ ต้นอะไรต้นพยุงหรือต้นอะไรนี่เนาะ ต้นพยุง ปลูกตั้งเยอะเลยนี่ ต้นไม้เนี่ยให้ความร่มรื่นดีมากเลยเนี่ย ต้นพยุงต้นยางนา ฝั่งนี้ก็ขนุนอินทผลัม ต้นหมาก โอ้ยจับปลาสนุกกันใหญ่เลยเนาะอุ้ย <laughs> ดูปลา ได้ปลาเยอะมากเลยมีแต่ปลานิล ปาด มาสูบกันไม่บอกยายนาเลยนี่ ยายนาเลี้ยงปลานิลนี่ปลานิลหลุดมา <laughs> หลุดมาสระน้องสาวเฉยเลย เนี่ยปลานิลเต็มเลยดูดิ โอ้โห นี่ก็ผมมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆอ่ะ ปลาตัวใหญ่ๆมากเลย ปลาตัวใหญ่มากได้ปลาเยอะมากเลย ปลานิล ตัวใหญ่ๆ มีทั้งปลากรายด้วยนะ ปลากรายที่นี่ก็มีเยอะ โอ้โห ปลานิลตัวใหญ่ๆ มีมะเดื่อด้วยนะ อันนี้หอย หอยอะไรโน่นี่ เอายังไม่ได้ปาด ปาติโท ฮะ โห ตัวอย่างใหญ่อะดู ใหญ่มากเลยดู ใหญ่ขนาด ตัวนี้ก็ใหญ่อุ้ยกระเถน โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ ปาด